สายสวัสดิ์เช้าวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ค่ะทุกคน ก็วันนี้ มาพาทุกคนมาดูตอนสายๆประมาณ 7 โมงนะคะ ตอนนี้ 7 โมง 15 ค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นสูงมากแล้วนู่นนะคะ พระอาทิตย์ มาดูแปลง บัวบกค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ต้นพันธุ์ 71 กิโลกรัม อย่างที่ คุณแม่ๆบอกมานะคะ 71 กิโลกรัม แล้วเราปลูกได้ทั้งหมด แปลงยาวเนี่ย แปลงยาวแบบนี้นะคะ รวมทั้งฟากโน้นด้วย นับ16 แปลง 16 แปลงยาวค่ะ ก็ประมาณ 2 งานกว่าๆนะคะ เกินครึ่งไร่ค่ะ เกินครึ่งไร่เนาะ นี่ แปลงที่ปลูกวันแรกค่ะ ก็ สดชื่นแล้วนะคะ ใบที่อยู่ข้างล่างที่แตกใหม่ก็เริ่มโผล่ขึ้นมาค่ะ ก็ ถือว่า ฝั่งแปลงแรกเนี้ยรอดตายแล้ว <laughs> รอดแล้ว รอดแล้ว แล้วก็ กำลังจะแตก ยอดขึ้นมาใหม่ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือใบใหม่ ค่ะ ที่เขาแตกขึ้นมาใหม่เนาะ เดี๋ยวไปดูอีกว่าตรงนี้ เนี่ยค่ะ นี้ใบใหม่ ใบใหม่เขาตอนนี้คือเขากำลังสู้สร้างรากด้วยสร้างใบด้วยนะคะ ใบใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่งามเท่าไหร่นะคะ เนี่ยคือใบใหม่ ที่แตกขึ้นมาเนี่ยค่ะ นี่เนาะ ก็ ตอนนี้กำลังจะวางแผนเตรียมระบบการ ให้ปุ๋ยให้น้ำหมักนะคะ เนี่ยค่ะ ใบใหม่ มาดูไหล พาทุกคนมาดูไหลนะคะ อันนี้คือใบใหม่เขาเนาะ นี่ใบใหม่ ไหลที่ไม่ได้กดลงดินค่ะ ตอนแรกพลอยคิดว่ามันจะเหี่ยวแห้ง อาจจะเสีย อาจจะเฉาตายไป ดูพอโดนน้ำเขาก็ยังสู้ได้นะคะ ถ้าโคนเขาอยู่ในดิน เห็นไหมทุกคน นี่ อันนี้คือใบใหม่เนาะ เนี่ยค่ะ ไหลของน้อง ตัวเนี้ยจะแตกยอดขึ้นกอต่อไปนะคะ ส่วนอันนี้วัชพืชนะคะ ขึ้นเร็วมาก หญ้าขึ้นเร็วมาก เนี่ยค่ะ วัชพืชทั้งนั้น ก็หน้าที่ของเราต่อไปก็คือดูแลเรื่องวัชพืช แล้วก็เร่งให้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่เราใช้เราจะใช้ เรารองพื้นด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัว แล้วก็ ต่อไปก็จะฉีดน้ำหมัก ค่ะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะพยายามฉีดให้ได้เกือบทุกวันนะคะ เราใช้แบบเจือจาง ฉีดพ่นทุกวัน แล้วเขาจะได้โตไวๆนะคะ ถ้าเขาโตไว สู้กับหญ้าสู้กับวัชพืชได้ ก็เราจะไม่เหนื่อยเรื่องวัชพืชเท่าไหร่นะคะ ก็คงจะใช้วิธีนั้นดีกว่ามานั่งถอนนั่งใดวัชพืชนะคะ เพราะว่า ยังไงเราก็คงจะทำไม่ทัน เพราะว่ายังเหลือแปลงเก้งฮวยอีกนะคะ ก็ซึ่งคุณพ่อเองก็ท่านก็กว่าจะได้มาก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะเนี่ย พาทุกคนมาดูยอดใหม่ อันนี้ใบใหม่เขานะคะนี่ใบใหม่ กำลังตั้งขึ้น คือในเมื่อเขาสู้ขนาดนี้เราที่เป็นเจ้าของแปลงนะถ้าไม่สู้นะไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ สู้ๆนะคะทุกคนใครที่กำลังเริ่มต้นกิจการกิจกรรมใหม่ๆหรือว่ากำลังตั้งตัว ขอให้ ตั้งตัวให้ได้ในเร็ววันเหมือนน้องบัวบกแล้วกันเนาะเพราะว่าน้องบัวบกเนี่ยก็คือ เรามาปลูกแล้วเขาก็สามารถเริ่ม แทงราก แทงใบแตกใบขึ้นมานะคะเขาสู้มาก เรา มีแขนมีขา อย่ายอมแพ้ค่ะสู้เหมือนกันค่ะลุยค่ะ